คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์ในงวดวันที่1สิงหาคม65เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็ได้รับโทรจากพ่อสำเนียงเด้อค่ะพ่อเพิ่นได้เลข ที่ใหม่มาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขบ่หลายหางพ่อก็เลยอยากมานำเสนอให้พี่น้อง FC ได้ถูกได้พิจารณาไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะก่อนอื่น สิไปรับชมรับฟังตัวเลขที่พ่อได้มาน้ำเชียก็ขอขอบพระคุณพ่อสำเนียงที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชียทุกๆงวดทุกๆคลิปเด้อค่ะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียกับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ
ครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ กินข้าวแลงแล้วบ่พ่อ
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
หมกปลากับแกงขี้เหล็ก
ปาดแกงผักขี้เหล็กเป็นตาแซ่บเนาะพ่อ
แซ่บอยู่ลูกให้แกงให้กิน
อันเป็นจั่งใดบาดนี้อันร่างกายสุขภาพแข็งแรงขึ้นไป
ดีขึ้นไข้ขึ้น เจ็บเต็มเต็มด้วยเลยไป
เกือบเต็มร้อยแล้ว เต็มร้อย
แล้วขาก็ปวดจักหน่อยอยู่ดอก แต่ว่ามันก็พอไปได้มาได้อยู่
ค่ะ
เป็นกับต้องหันไปไหน มันก็แนวผู้เฒ่าเนาะช่วงนี้เปิดตัวใดก็โดนเตือบ
เที่ยสิฟื้นตัวได้เนาะพ่อ
เพราะว่ามัน เอาเฒ่ามา70 กว่าปีแล้วมันก็กันเป็นหยังแล้วปัดลงไปมันเป็นไว้แต่เฒ่าเฒ่ายาก
ค่ะ
อยากอยู่
อัน
มันก็
ตั้งแต่อัน เซาไข้นี่ ไปต่อยจักเที่ยไปโลกาดำนานี่
บ่ไปไสเลยเขามาเอิ้นสามเที่ยสี่เที่ยเขาบ่ไปแล้วบ่ไปเศร้าแล้วเศร้าแล้วเมื่อยหลายแต่เนาะ
ฟาดยังมาเอิ้นอยู่
บ่ไป เขาไม่ต้องเอิ้นคือเก่าแต่ว่าบ่ไปคือเก่า
ค่ะ แนวมันบ่มีคนเนาะพ่อ
มัน ก็ชีวิตของคน
เอาพักผ่อนเด้อพ่อบาดนี้
ครับ
แต่ว่าเรื่องเลขนี่บ่พักเดะพ่อ
โอ้ซอกแซกไปอยู่บ่ตลอดไผว่าไผตรงใจก็นำซอกแซกไปตลอด
โอ้ ย คักอีหลี คัก
บ่อยากได้สัญญาณไฟฟ้าอยากคันอยู่เดี๋ยวนี้สิหาเงินซื้อจังได้ล่ะ
โอ้ยอยากได้จักรยานไฟฟ้า
อันแนวบ่ได้
โอ้ยน้ำเชียถูกเลขแหน่เด้อ งวดนี้สิซื้อให้พ่อจักคันอยู่
อยากได้อยู่ตัว อาศัยวันบ่ได้ถีบว่าอันถีบมันปวดขา
ค่ะ
ไปบ่เท่าที่ไปหน้ามาหลังไปหลังมาหน้าผู้ใดว่าใส่ซอกแท้เขาจนหมดนะ
โอ้ อยากได้จักรยานไฟฟ้า
จึงงานคัน ไปโลดนะ
ค่ะ
มอไซค์มีสองคันผู้หนึ่งก็ไปทำงานแต่ลูกคันหนึ่งก็ขี่ไปโรงเรียนใส่เสียบ่มันเลยบ่มีรถขี่ไปบัดนี้
งวดนี้ละพ่อ ค่ะ
ครับ
เอาพ่อคือว่าได้หม้องใหม่มา คือว่าคักแท้
ครับได้หมองไม่มานี่มันก็ถือมาแทบผู้เทียนเลยล่ะตั้งเทียบเป็นตัวกลับได้หน่อยนักหน่อยนะที่เป็นตัวกลับ
ค่ะ
มันตั้งแต่ปี64พุ่นละตั้งแต่ต้นเดือนเมษามามันเอาผิดสองเทียมฮอดเดือนเนี่ย
ป๊าดตั้ง6ปี64ถึงปี 65
แต่ปีต้นเดือนเมษาได้มาเลขชุดนี่แต่ว่าเขาบ่บอกคนซื้อบัดนี้เขาเลยว่า เขาเห็นอยู่ร้านค้าเขาเลยว่าไปเล่นเฮียนในข้าวในเด้อเขาเลยว่าไปเล่นเฮียนไปหยังเลยไปหยังก็มาโลด ไปเลย เจ้าเขาเห็นเจ้าออกคลิปอยู่เจ้าเอาเลขมาใส่ เอาเลขคำนวณเอา เลขเขาก็คำนวณเอาคือกันงวดนี้ของเจ้ามาหยัง
ค่ะ
อะไร เพราะว่าของผมมา7กับ6 7 กับ6ผมไปมา6ตัวเดียววันนี้เขาว่าอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ตัด7ถิ่มเลยเขาว่าสิ
อืมตัดเจ็ดถิ่ม
เอาตัด7ในตัวไหน เพราะว่าเจ็ดข่อยมันบ่มี ของข่อยมาหากับ6แต่ว่าข่อยเด่น6อะไรเขาว่า
อืม
มันเขาว่าอย่างนี้ของเจ้า 6กับ7ข่อยจะเอาเจ้า6ตัวเดียวอะไร
ค่ะ
บาดนี้ข่อยเห็นเจ้า บอกอยู่ว่ามันตายกี่กับหนึ่งมันหมายก็ว่าตายมาจากไหนมาในเลข6ตัวของตัวที่หนึ่งอะไร ก็เลยบ่นบอกเขา
ค่ะ
ในหัน6ตัว4 4กับ1เนี่ยตายมาจากไหนเลยในรางวัลที่หนึ่งเลย
ค่ะ
เขาก็บอกว่าหันเอาคืนก็เจ้านี่ล่ะป่านนี้เขาเริ่มมาบอกเรื่องว่า6นี่เจ้าที่เอาไปใช้เจ้าไหนเจ้าคอยว่ามันติดถือ
อืม
มันมี4ตัวนี่ล่ะเอาตัวใส่มันว่าซั่น
ค่ะ
4ตัวก็4ตัวหาตัวก็หาตัวตัวขอแต่มันมา6ว่าซั่นขอแต่มันถือ
ค่ะ
เขาเรียกว่า0 1 2 3เขาใส่มันเลย
ตัวประกบเนาะพ่อเนาะ
ตัวประกบมัน
เพิ่นให้วิ่งตัวไหนก็พ่อ
สำหรับงวดนี้ สำหรับงวดนี้6ตัวนี้มันมาเมื่อมันมาเดี๋ยวยังใส่มัน0 1 2 3ก็วางสิ ในเชียร์จังไดว่าน่ะ
อืม
06 16
06 16
2 3เขาว่าจังสิ
พ่อ06 16แล้วก็ 26
26 36
36
ครับมีทอนี่เรียกสี่ตัวนี่ตั้งเชียร์กับกลับเด้อแต่ว่าดวงหมากก็ใครกลับคัดกลับก็ถือ
อืม
ก็แสดงว่าบ่ถือเรียกเขาน่ะมันเป็นเส้นแต่ว่าถ้ามาสองเทียแล้วมันออกตัวกลับเหมือนกัน
อืม อันวิ่งนี่คือวิ่งหกแม่นบ่พ่อ
บาทเขาว่า ครับ ระหว่างสี่ตัวนี่มันหนักตัวใด เขาเลยบอกว่า26กับ36
26กับ36นะ
26กับ 36หลักร้อยมันเอาตัวใดเอาศูนย์ใส่เลย
อืม อู้หลักร้อยเอาศูนย์ใส่ค่ะท่านผู้ชม
02 26 036นี่เท่านี้
อืม
หนักมัน เมื่อคันสองตัวนี้บ่ออกมันจะออก06กับ16เลขงวดนี้
อืม
เอาความเขามาเว้ามาว่าแล้วก็ออกคลิปตัวนี้ให้ นำคลิปตัวนี้ให้ แฟนๆเบิ่งว่ามันสิไปได้บ่
ค่ะ
คันไปได้สิติดตามผลงานตัวนี้มาออกทุกครั้งเลย
ค่ะ
เบิ่งงวดแรกก่อน มันแปลกแหวกแนวกว่าหมู่
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้ามาเด่น8 7 8 9เพิ่นของเราบ่ไปถึงปานนั้น5กับ6 งวดนี้
อื ม
มา5กับ6ก็ว่า6ตัวเด่น มันเป็นที่ของพ่อกับ6กับ7บาด
ค่ะ
ของ6กับเด่น6แล้วก็จับว่า6ตัวนี้เป็นตัวเดิน
โอ
เป็นตัวยืน
้ อัน
06 16 26 36ตัวนี้
พ่อ อัน
ครับ
น้ำเชี่ยอยากสอบถามว่า เลข ตั้งแต่ เดือนเมษาปี64ถึง ปี65เลขเพิ่นนี่หลุดมาสองงวดแม่นบ่พ่อ
ครับหลุดสองงวดแต่มันเป็นตัวกลับดิ
ค่ะ หลุดสองงวด
เขาจะว่า 6เนี่ยมันเป็น60เนี่ยเขาเจ้าก็ถือว่าบ่ถึงที่เรียกเขาเจ้า
คักแท้พ่อ
แต่ว่าตัวกลับเพิ่นว่าก็ถือไว้เนี่ยแต่ว่าถือไว้หน่อยเพราะว่ามันบ่ค่อยกลับเรียกเขา
อืม ส่วนมากนี่พ่อเลขเขาเจ้านี่สิไปบนหรือไปล่างหลายกว่ากันพ่อ
บนหลายกว่าล่าง
บนเยอะกว่าล่าง
บน80 เป็น 90% เลย
โอ้ บนไป
บนเนี่ย
เยอะกว่าล่าง
ตัวหนักมันคือ26กับ36ตัวนั้นเพิ่นบอก
ค่ะ อืม ตัวหนัก
แต่ว่า มันไปถึงของเลขไผกระซังออกไปเลยเพิ่นบอก ออกไปโลดแต่ว่า
อืม
มันบ่คือกันกับเฮาเฮาหมดโตดอกว่าซั่น
อันงวดว่าหันเพิ่นได้ตัวไหนก็พ่อ
บางอันเพิ่นก็ถือคือกันแต่ว่าเขาเจ้าบ่ถือหลายเที่ย 4,000 5,000 3,000 4,000เที่ยเขาเจ้าบ่มักเล่นเลขกันนะ
โอ้ซื้อ
เขาเจ้าคำนวณเก่งอยู่ทั้งเก่งแต่ว่าเขาเจ้า บ่อยากให้คนรู้จักอยากให้แต่ตัวเนี้ยผู้เดียวรู้จักเพราะว่าเราเป็นต้นได้ ผู้ใดเขาเอิ้นไปหาบอกหาว่านี่นะ
ค่ะ
เลยเอาเลขนี่มาบอกให้นับเที่ยวเอง
ค่ะ อันงวดว่าหันนี่เพิ่นได้05บ่พ่อ
ได้05ถึง53พร้อม
โอ้05กับ53
แต่ว่าตัวหนักเพิ่นเฮ็ดบ่ถือว่าหั่น
อืม
เพิ่นหนัก51กับ52เลข4ตัว05 51 52 53มีเท่านี้
โอ้
เพิ่นหนัก15กับ25 52 51 52 53เป็นตัวรอง05เป็นตัวรองมันออกตัวรองมันถึงสองตัวมัน
ค่ะ โอ้เพิ่นคือเก่งแท้พ่อ
อยาก เอาเบิ่งแต่เบิ่งเลขงวดนี้ก่อนถ้าหากว่าคันเลขงวดนี้เข้าคือโอเคเลยต่อไป
อืมค่ะ คือโอเคเลย อันพ่อพี่น้องถามหาอาจารย์ต่างแดนนี่แดนไกลนี่เงียบเลยบ่พ่อ
แบบเลยบ่โทรมาเลยแดนไกลนี่บ่มาเลย
ค่ะ
บักจางไปกับมิดซีรี
สร้างไฟกับมิดซีรีค่ะท่านผู้ชม เอาพ่อ เลขนี่เพิ่นกะ ให้พ่อมาเพิ่นสิอยู่เบื้องหลังเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขเพิ่นพ่อก็ว่าเข้ามาตั้งแต่ปี64เดือนเมษาถึงปี65หลุดสองงวด โตหลุดสองงวดคือเป็นเลขกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ วิ่งนี่เพิ่นให้วิ่งบน 6 ค่ะ ตัวประกบเพิ่นก็มี 0 1 2 3 เพิ่นจับคู่ให้4คู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเป็น 06 16 26 36 เพิ่นเน้น2คู่คือ 26 36 ข้างบนเด้อค่ะสำหรับพี่น้องอยากซื้อข้างล่าง คืองวดว่างหันนี่เพิ่นก็มี4คู่เพิ่นก็เข้าทั้ง05กับ53เพิ่นมาเป็นงวดแรกคลิปแรกพิจารณาเบิ่งคือพอว่าก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะหลักร้อยเพิ่นก็ให้ศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ครับหลักร้อยให้สูง
ค่ะ เลขพ่อเพิ่นก็ไปถามเขาเจ้ามาว่าส่วนมากเลขเขาเจ้าสิไปบนเยอะกว่าไปล่าง ไปบนประมาณ 80-90%เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้น้ำเชียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้ถ้าเลขฝันกับเลขปู่เลขหนุ่มสร้างไฟนำในเด้อพ่อ
ครับ
ค่ะ อยู่ดีมีแฮงอย่าพึ่งไปดำนาเด้อพ่อเด้อ
ครับเข้าไปแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวรถจักรยานไฟฟ้า เดี๋ยวสิได้ดอกพ่อใจเย็นๆค่ะ
ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมกะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะน้ำเชียร์นำเสนอพ่อเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะผิดถูกมากกะอย่าว่ากัน อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันในงวดวันที่ 1 สิงหาคม65เด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ